พี่กำลังจะบอกว่าน้องหน้าตาหน้าวิต้าเลยว่ะ วันนั้นน่ะลูกมาพี่คนคนนั้น มาเจอพ่อไม่พ่อหน้าตาหล่อ ใช่ไหม นี่นะคะเรามางาน เปิดสาขาขอนแก่นนะคะมากันมากมายพรุ่งนี้จะเป็นวันเปิดนะคะวันนี้ก็เป็นการทักทาย
สาขาขอนแก่นอย่างเป็นทางการ ด้านในได้เลยครับ
พี่กำลังจะบอกว่าน้องหน้าตาเหมือนนาวินต้าเลยว่ะ
นะครับชุดชั้นในชายเฟอร์รี่แวร์นะครับกางเกงในชายเพื่อสุขภาพสองตัวแถมเฟอร์รี่นาโนเป็นถุงเท้าเพื่อสุขภาพหนึ่งคู่มูลค่า สองพันห้าร้อย บาท และถ้าท่านจะซื้อถุงเท้าเพื่อสุขภาพห้าคู่จะแถมให้หนึ่งคู่มูลค่า สองพันห้าร้อย บาททันทีนะครับ ขอเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะครับเข้ หอสูงใหญ่ได้ในเวลานี้ เพื่อเข้าร่วมสัมมนาวิสัยทัศน์ของบริษัท Join and Coin คอร์ปอเรชั่นจำกัดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ โดยท่านประธานบริหาร ดร.สมชาย หัสลีฬหา
นะคะแต่ทุกคนจะเรียกกันว่าอาจารย์ติ๋วนะคะมาจากไหนเอ่ยเมืองคนรวยเมืองคนรวยใครรู้จักเมืองคนรวย ใครรู้จักคะ เป็นเมืองที่ใหญ่มากเลยนะคะเพราะเมืองนี้เป็นคนหยิ่งนะคะเลยมีแต่เศรษฐีและคนหยิ่งนะคะเพราะเวลาที่รถวิ่งไปเนี่ยนะคะคุณเชื่อไหมคะโอ่งตกลงไปแตกนะคะเขาไม่เก็บเลยจังหวัดอะไรคะ ราชบุรีค่ะเมืองโอ่งมังกรค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับพี่น้องนะคะจากขอนแก่นขอมือคนขอนแก่นเลยค่ะ ขอนแก่นอยู่ไหนคะเอามือหน่อยเร็วขอนแก่นยกมือหน่อย ค่ะโอ้โหขอนแก่นใช่ไหมคะจากขอนแก่นเราไปไหนกันดีคะ ไปไหนคะ อุบลค่ะขอมือคนอุบลหน่อยเร็วค่ะอุ้ยไม่ทำไมน้อยเลยอ้าวช่วยกันหน่อยค่ะขอเสียงคนอุบลหน่อยค่ะ ข้างหลังช่วยกันสิค่ะช่วยกัน จริงๆแล้วเราต้องช่วยทุกคนนะคะเพราะเนื่องจากว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะจะอยู่ราชบุรีอยู่อุบลอยู่ขอนแก่นอยู่กรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนก็ตามพวกเราทุกคนอยู่ในครอบครัวของอะไรคะ Join and Coin ค่ะ ตบมือดังๆให้กับบริษัท Join and Coin ค่ะ นะคะ วันนี้เรามากันเยอะมากเลยนะคะทานอาหารกันหรือยังคะ ทานอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะเพราะซื้อทานเองอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยากจะบอกว่าวันนี้ทุกท่านโชคดีนะคะที่วันนี้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะต้องขอบอกว่าทุกคนเป็นผู้โชคดีวันนี้ค่ะจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนต้องจด
ฉันสะกดชื่อฉันจะไม่เธอ ฉันสะกดชื่อเธออยู่ทุกที มนต์สะกดอะไรนะวันนี้ ที่ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป เช้าขึ้นมาก็เธอก็มีหน้าเธอ ดูหนังสือมีแต่ชื่อเธอมากมาย เสียงพูดสาประสานเธอได้ไงไม่รู้เป็นอะไรเป็นไข้ใจหรือเปล่าตั้งแต่เจอเธอ ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดด้วยแค่คำนี้ I L O V E Y O U ใกล้เข้ามาช่วยโทรมากวนฉันที ตั้งเป็นคำเมโลดี้รอเธอ รับประกันว่าฉันจะรับสายเธอหรือไม่ก็ไปเจอในฝันละกันเพราะใจของฉัน ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ I L O V E Y O U ไม่เล่านะคะ เพราะใจของฉัน ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอจะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ I L O V E Y O U สงสัยเธอจะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me oh ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ I L O V E Y O U
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านรอง